อันนี้ลุงบุญอ่า อดีตเดี๋ยวผมเล่าสั้นๆเดี๋ยวแกจะเล่ายาวนะ ลุงบุญอายุเท่าไหร่ปัจจุบันนี้ครับอายุเท่าไหร่
ตอนนี้หกสิบเจ็ดหกสิบแปดแล้วครับ
หกสิบเจ็ด หกสิบแปดยังไม่แก่ ลุงบุญเชื่อพระเจ้าได้กี่ปีละ
ก็ นึกถึงตั้งแต่นั้น มันเป็น มานี่ก็ สองปีเนาะแต่เมื่อก่อนนั้น หลายปีครับแบบว่ามาลงหายไป
คริสเตียนเชื่อพระเจ้าแต่ไม่ได้เชื่อจริงๆเชื่อตามภรรยาบางเชื่อแบบเชื่อแบบ เชื่อไปเหอะอย่างนั้นใช่ไหมลุงบุญ
ตอนนั้นก็เชื่อ เชื่อว่าพวกพวกมากรักไป
พวกมากลากไปอ้าวเชื่อเพราะพวกมากลาก ลากไป
แต่ก็ แต่ก็เชื่อจนรับปฏิสมาเลยนะเชื่อรับเลย
เออ ก็เชื่อแบบพวกมากลากไปจนรับบัพติศมาเลยเพราะมีภรรยาเชื่อพระเจ้าใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
มีภรรยาอดีตลุงบุญเคยติดอยู่ในเรือนจำเพราะว่าไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ถูกไปอยู่กับคนไม่ถูกจริงๆแกก็คุยกันเนี่ยแกก็บอกผมไม่ได้ทำอะไรหรอกเขายืมมอเตอร์ไซค์ผมไปแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ผมไปอยู่ดีๆก็ไปเจอพวกแก๊งค้ายาก็ไปก็ถูกลากไปอยู่ในคุกแต่พระเจ้ามีแผนการไปรู้จักพระเจ้าในคุกด้วยจริงไม่จริง
จริง
จริง รับเชื่อเรียนสพปไปรษณีย์เป็นตักเลยใช่ไหมลุงบุญ
ตั้งเลยไปตั้งเลย
เป็นตักเลยแล้วก็ไปพบรักนะในคุกด้วยเพราะว่ามีพี่น้องคริสเตียนไปเยี่ยมไปทำภารกิจในเรือนจำนะป้าตุ่นและป้าตุ่นไปพบรักกับหนุ่มในคุกฮาเลลูยาอาเมน <laughs> ไปพบรักพอออกมารอแล้วป้าตุ่นรอเดี๋ยวต้องมาถามป้าตุ่นรอจนลุงบุญออกมาได้อภัยโทษออกมาแล้วแต่งงานกันอาเมน ความรักไม่มีพรมแดน <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าตอนนั้นก็ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้า
ไม่ได้เชื่อครับ
ไม่ได้เชื่อจนกระทั่งก็ย้ายมาอยู่เชียงรายแล้วก็ไม่สบายก็ไปดูคลิปก็เลยมาหากัน
ใช่ครับ
นะพอมาหากันตอนมาหาพระเจ้าใหม่ๆ อยากให้พระเจ้าช่วยอะไรผมยังจำได้เรื่องฝ่ายวิญญาณเนาะมันเป็นไงตอนมาหาพระเจ้ามา
ครับ ตอน
มันก็เขาไปโบสถ์อื่นหลายที่นะแต่ก็แวะมาขอดูเพจแล้วก็มาให้อธิษฐานใช่ไหมลุงบุญ
ครับ ครับตอนนั้นไปโบสถ์หลายที่มาก ก็
ไม่ต้องบอกชื่อโบสถ์นะเดี๋ยวเขาว่าผม
ไม่เป็นไรไปไปหลายที่แล้วก็
เออ
ไปดูเขาก็ไม่ได้อธิษฐานเรื่องรักษาโรคหรืออะไร
เออ
วิญญาณอะไร
ขอไมค์ดังหน่อย
จนมาดูนี่แหละดูเพจของอาจารย์เนี่ย
เออ
ก็โอ้เดี๋ยวดูเยอะมากก็ เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะตรงไหนนะหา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 แผนที่หาอะไรก็ไปเจอที่น้องเขาบอกว่าเออมาตรงนี้นะตรงนี้ แล้วก็ตามมันมาตามมาก็เข้ามาเจอวันแรกเลย
อืม วันแรกเราก็อธิษฐานให้พี่เบิ้มผมให้พี่เบิ้มไปอธิษฐานหลักๆให้โอ้โหอธิษฐานนี่ อ้วกด้วยไอด้วยหลายก็ดีขึ้น
ดีครับโอ้ตอนตอนหลังเนี่ยมันร้อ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 นจน อยู่เงี้ยต้องเอาน้ำลูบตลอด
ต้องน้ำรู้ตอนตอนก่อนมาอธิษฐาน
ครับตอนมาที่ฐานต้องน้ำลูบตลอดนอนก็ตอนนอนนี่ต้องน้ำลูบให้มันเย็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 น
เย็นเย็นเออผิดปกติเหมือนโดนของ
นะ ผิด ครับเหมือนโดนของ
เหมือนโดนอะไรไม่รู้วิญญาณมารบกวน
ครับ
ปรากฏมาอธิษฐานอาทิตย์แรกก็ดีขึ้นแต่มันก็ไม่ได้หมดนะ
ไม่หมดครับ
มันก็มีการต่อสู้ไปไปมาก็เริ่มต้นมาที่โบสถ์
ครับ
ก็ย้ายโบสถ์นั่นแหละพูดตรงๆ <laughs> ก็เริ่มต้นย้ายโบสถ์ผมก็บอกมันไม่หมดมานะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันเพราะว่าอายุก็เริ่มเยอะจะว่าแก่ก็เกรงใจ มันก็เริ่มทยอยออกก็ถ้าบอกต้องมาเรื่อยๆพี่น้องพูดเหมือนกันต้องยอมจำนน เมื่อมาเรื่อยๆ ตั้งแต่นั้นมาโบสถ์นี่เกือบปีใช่ไหมลุงบุญ
เกือบปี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 กว่าปีกว่าปีกว่า
ปี ปีกว่า ปีกว่าแล้วเหรอ
ครับปีกว่า
อย่างเร็วเลยนะ ที่ผมเกิดผมก็ขับผีเกือบสามปีแล้วเนี่ยปีกว่าปรากฏว่าช่วงแรกๆมาก็อ้วกตลอดจริงไหม
ผม อ้วกตลอดอ้วกตลอด
ไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่ล้ม
ไม่ล้มเลยอ้วกอย่างเดียว
อยู่บ้าน อยู่บ้านดูคลิปก็อ้วกอ้วกอ้วก
เบื่อไหมอ้วกเนี่ย
ผมก็ <laughs> นั่นแหละ
เอาพูดจริงๆเบื่อไหม
ก็ ก็ไม่เบื่อหรอกแต่ว่าก็อยากให้มันออกอะครับอยากให้ตัวออกนี่ก็
เออ
ก็ดูดูทุกทีก็อ้วกทุกทีตกคนป้าเขาก็ป้าก็เอาออกจริงๆก็อ้วกจริงๆประตูนี่ก็เออ
ก็อ้วกจนก็รู้สึกบางคนบางคนอ้วกจนเหนื่อยจนท้อแต่แกไม่ท้อ
ไม่ท้อครับ
มาโบสถ์ทุกอาทิตย์เท่าที่มาได้ไปกลุ่มเซลล์ทุกวันพฤหัสด้วยเอเมน
ไป
ตบมือหน่อยกลุ่มกลุ่มเซลล์นะโอ้มันพิสูจน์ความเชื่อ
ครับ
และอยู่มาช่วงหนึ่งประมาณสองสามสามเดือนเนาะที่เบื่ออ้วกไม่อ้วกเลย
ไม่อ้วกครับบางทีมาปวดขาเนี่ยปวดตัว ปวดตรงนี้ยืนนี่ไม่ได้ยืนนี้แป๊บเดียวก็ต้องหาที่นั่งหาที่นั่ง
เมื่อก่อนอธิษฐานยืนได้ไม่ถึงนาทีต้องนั่ง
ต้องนั่งหาที่นั่งให้ได้ต้องยืนต้องแบบนี้ต้องต้องขาแกว่งไปแกว่งมา
ต้องนั่งหลังจากอธิษฐานตอนปีกว่าๆนี่คือยืนได้ เริ่มยืนได้
ครับก็ ก็เพิ่งจะมาหายจริงๆเนี่ยตอนที่ล้มนี่แหละครับ
เออ ตอนที่ล้ม
ล้มล้มวันนั้นเนี่ยครับที่ร้องไห้เนี่ยฮะ
เออ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมประเด็นนี้สำคัญคืออะไร แกมาเพราะว่ามีแผ่วิญญาณแกก็อ้วกอ้วกอ้วกจนครั้งรู้สึกท้อหลายคนรู้สึกต่อสู้กับวิญญาณจนท้อนะผมอยากหนุนใจผ่านคำพยานนี้ เมื่อคุณรู้สึกไปเรื่อยๆแต่แกไม่ท้อหกสิบกว่าเกือบเจ็ดสิบแกไม่ท้อแกมาเรื่อยๆและมีช่วงหนึ่งแกเริ่มเบื่อผมวางมือยังไงก็ไม่อ้วกจริงไหม
จริงครับ
ล้มก็ไม่ล้มแต่ก็ป่วยนิดๆอยู่มีค้างอยู่
ไม่ ป่วยครับป่วยครับ
ก็คือเบื่อแล้วไม่หิวอ่ะมันก็ไม่ ไม่หิวก็ไม่ ไม่ได้
ครับ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้ซีเรียสเลยต่อให้มีการสถิตแค่ไหนคุณไม่หิวคุณปิดใจคุณก็ไม่ได้ปรากฏว่าจากอ้ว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 กตอนนั้นอ้วกไม่เคยล้ม
ไม่เคยล้ม
อ่าพอมาถึงช่วงหนึ่งก็แข็งแต่พอมาช่วงหลังๆเปิดใจอยู่ช่วงหนึ่งเริ่มแตะมีล้มบ้าง
ครับ
นิดๆหน่อยๆ
มีครับ
แต่อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่อ้วกแต่ล้มและมันมีบางอย่างที่เขาได้ อย่างที่ทุกคนไม่ได้ มีหนึ่งอย่าง อาทิตย์ที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยลุงบุญ
ก็ อธิษฐานขอพระองค์นะให้สัมผัสแล้วก็ ให้ขับพูดผีมาช่วยต่างๆเนี่ยในตัวเนี่ยโรคเป็นโรคเป็นอะไรเนี่ย
อ่า
ก็อธิษฐานตลอดเลยมาถึงก็อธิษฐานอย่างเดียวขออย่างเดียวขอพระองค์อย่างเดียว ขอจนมัน ออกมาอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
อ่า
ข้างหน้าก็อธิษฐานอธิษฐานแล้วก็ เนี่ยวันทุกครั้งที่จะลอกแลกตามันก็ไม่ค่อยอยู่
ทุกครั้งจะล็อกแรกมองซ้ายมองขวาใครเป็นไรว่าใครเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
วัน ออก เออใครอะไรใครล้มบ้างไหมเนี่ยเอ๊ะเราจะล้มไหมเนี่ยแล้วระแวงไปเงี้ยวันนั้นไม่สนใจอะไรเลย
อ่า
ชีวิตอธิษฐานอย่างเดียวแล้วก็ตั้งมั่นอย่างเดียวเพราะ ป๊บ ไม่รู้ว่ามือมือมาอย่างเงี้ยก็ผมก็ล้มเลย
ล้มไปผมก็นึกว่าล้มอีกแล้วลุงบุญล้มแล้วได้อะไรวันนี้เพราะจริงๆแล้วผมไม่ได้สนใจการล้มผมสนใจว่าเขาได้อะไรเอเมน วันนั้นล้มไปเกิดอะไรขึ้นลุงบุญ
โอ้โหล้มไปแล้วนี่มันน้ำตาน้ำมูกน้ำตาขี้มูกอะไรทุกอย่างเลยร้องเสียงดังมาก พ่อของดอนเขาโอ้โหลงลงมาถามลุงเป็นไรอะลุงเป็นไรถามนะเราเป็นห่วงนะ
เป็นห่วง
ว่าเขาก็ พูดไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นไรมันก็ร้องไห้
ร้องไห้มีความสุขไหม
มีความสุขครับโล่งมันรู้สึกว่าโอ้ใจเราทำไมใจมันไม่เหมือนทุกครั้งทุกครั้งที่ใจจะต่อต้านวันนี้จะจะแปลว่า ยอมรับทุกสิ่งทุกกรณีว่าพระองค์ยิ่งใหญ่เนี่ยฮะ
อืมมันมาเข้ามาในหัวใจมันรู้สึกยังไงอยู่ดีคือมันอยากร้องนี่พี่น้องเขาได้การสัมผัสระดับลึกนะ เขาไม่ได้การปลดปล่อยนะเขาได้รับการสัมผัสคือพระเจ้าแตะเขาเนี่ยผมเพิ่งจำได้ผมวางมือเขาปกติเขาจะอ้วกหรือล้มลงไปธรรมดาแต่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เขาล้มลงไปแล้วเขาไม่นั่งร้องไห้อยู่ข้างล่างพอผมก็เอ๊ะเป็นไรผมก็เช็คโอเคไม่ใช่ผีร้องไห้เดี๋ยวเราไปคุยข้างล่างพอไปนั่งคุยข้างล่างก็ยังกินข้าวด้วยคุยกับผมจะร้องไห้ไปด้วยอาเลลูยาอาเมน เฮ้ยไม่ร้องไห้ยากใช่ไหมลุงบุญ
ผมนี่ร้องไห้ยากมากจิตแข็งใจแข็งที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลยใคร จะมาร้องเนี่ยทำอะไรจะให้ร้องไห้ตามไม่มี
ไม่มีแต่พระเจ้าสัมผัสหัวใจ
ไม่มี
พระเจ้าแตะต้องหัวใจ หายไหมอะ
ไม่มีแล้วตอนนี้หายปิดทิ้งเลย
ตบมือขอบคุณพระเจ้าหน่อยพี่น้อง
พระเจ้ายิ่งใหญ่เสมอ
มันรู้สึกยังไงมันเป็นความรักมันยังไงมันถึงร้องไห้เล่าให้เขาฟังหน่อยมันประสบการณ์บางคนบางคนอ่ะกลัวกลัวอาจารย์โอวางมือแล้วกลัวอ้วกเพราะว่าคุณอ้วกอ้วกไปอ้วกจนกระทั่งคุณเหนื่อยแล้วคุณหมดแรงแล้วเดี๋ยวรอดูรับความรักของพระเจ้าคุณเปิดใจจริงๆผมบอกเลยทีเดียวไม่ต้องมานั่งอ้วกฟึบจบร้องไห้ออกไปอาเมน โรคหายพระเจ้าสัมผัสมันเป็นยังไงลุงบุญเล่าให้เขาฟังหน่อยเดี๋ยวขอเดือน
ก็ ตอนนั้นล้มลงไปแล้ว มันไม่รู้นะมันจะร้องอย่างเดียวครับร้องอย่างมาเดียวอย่างอื่นไม่ไม่ฟังใครเลยร้องน้ำตามันไหลหมดเปียกหมดเลยเนี่ย
อืม
ร้อง ร้องเสียงดังมาก ร้องสะอึดสะอื้นสะอื้นเลยอ่ะ
อืม
มันโอ้โหร้องขึ้นมานี่พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ใจ ใจเราชื่นใจแล้วก็เปิดโล่งใจ
อืม
มีความสุขครับมีความสุขมาก
จะร้องไห้แล้ว <laughs> อ้าวเฮ้ยเคยเห็นคนแก่ร้องไห้ไหมพูดพูดไปเรื่องพระเจ้าพูดแล้วมันจะร้องไห้แล้ว
พ่อไม่ได้มันมันขึ้นมาครับมันขึ้นมาปุ๊บปุ๊บขึ้นมามันจะร้องครับ
มันจะร้องแล้ว
ครับจะร้องอะไร
อยากได้ไหมผมถามว่าคุณคุณอยากได้ความรักของพระเจ้าไหม คุณอยากได้ไหม คุณอยากได้ไหม ต่อไปเนี่ยอะไรคุณบอกมีอะไร
ต้องทนนะครับต้องทนที่สุด ต้อง ต้องร้องขอพระเจ้าจริงๆนะครับต้องเปิดใจให้มากที่สุดอย่างลุงเนี่ยมาทุกอาทิตย์ เปิดสวรรค์ก็มามาทุกอย่างทุกครั้งเลยที่จะมีการ ที่นี่ ลุงต้องมาเพราะว่าอยากได้
อืม
ก็คราวนี้ก็มาก็ได้อย่างอย่างสมใจแล้วที่พระเจ้าสัมผัสสัมผัสถึงอาการ ที่เป็นโรคหรือที่ความเจ็บปวดที่เนี่ยที่หลังและที่ที่ช่วงเนี้ย เดี๋ยวนี้สบายใจครับไปไหนก็ไม่ไม่ห่วงแล้วครับพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆครับ
เอเมน เอเมน ตบมือให้กับลุงบุญหน่อย
ขอบ ขอบคุณพระเจ้าครับ
ไปดูสิพระเจ้าจะทำอะไรต่อนะ เดี๋ยวมีคำพยานอีกคำพยานหนึ่งตั้งท้อง <laughs> เออมาเป็นพยานหน่อย สิ่งที่สำคัญคืออะไรพี่น้อง คุณต้องกล้ารับในสิ่งเล็กน้อยที่พระเจ้าให้ก่อนอาเมน คุณต้องกล้ารับในสิ่งเล็กน้อยที่ใครให้ คุณต้องกล้าก่อน พระเจ้าจะให้คุณถูกปลดปล่อยจากผีคุณไม่เอาคุณอยากได้อย่างนี้บางครั้งพระเจ้าจะให้คุณสัตย์ซื่อกล้ารับในสิ่งเล็ก เล็กน้อยแล้วคุณขอบคุณพระเจ้าแล้วคุณเริ่มต้นเดินตามพระเจ้า แล้วคุณเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าพี่น้องการพบพระเจ้ามันยากมาก จะว่ายากก็ว่ายากจะว่าง่ายก็ว่าง่ายมันขึ้นอยู่กับใจของคุณกับพระเจ้าผมเองอดข้าวอยู่ อาหารอยู่ห้าวันตอนสมัยปวส พบพระเจ้าเป็นเสียง ตอนไม่เรียนอยู่มหาลัยราชภัฏเรียนต่ออีกสองปีต่อมา พระเจ้าตำหนิเป็นเสียง พี่น้องมันมันยาก แต่มันก็ไม่ได้ยากจนกระทั่งพี่น้องจะพบพระเจ้าไม่ได้อาเมน และหลายคนที่พระเจ้าสัมผัสกลัวเหลือเกินกลัวกลัวพระเจ้าจะให้มีรู้ว่ามีอะไรบางคนกลัวมันไม่ออกแต่ถ้าคุณกล้ารับในสิ่งที่พระเจ้าให้คุณจะได้สิ่งที่ดีที่สุดเอเมน เอเมน วันนี้มาดูคำพยาน แนะนำตัวเองนิดนึงท้องทั้งสองคนเลยหรือเปล่าเนี่ยมาเป็นเพื่อนใช่ไหม <laughs> อันนี้ผมรู้จักครับอันนี้ผมประทับใจเราเขาจำผมได้ตอนไปกินข้าวที่เซ็นทรัลพอกินกินเขาก็ใส่หน้ากำลังคิดตังค์เขาก็คิดปกติผมยังจำก็ได้นี่ประทับใจเวลาผมกลับมาคืนเงินเนี่ยเอ๊ะทำไมตังค์มันไม่หักมันหักไปนิดนึงมันถูกไหมผมก็มองหาเอ๊ะเขาคิดเงินอีกก็ไปถามเขาก็บอกเลี้ยงข้าวอาจารย์ครับตบมือเขาให้กับเขาหน่อยฮะ ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวเขาจะหาว่าอาจารย์โอ ขโมยตังค์ผมก็เลยบอกว่าต้องกลับไปร้านไหนเนี่ยจ่ายตังค์ไม่ครบไปหาเขาเขาก็ยิ้มผมก็บอกวันหลังจะอวยพรผมนะบอกผมหน่อย <laughs> จะได้ไม่ต้องตามหาใครเดี๋ยวเขาจะถูกหักตังค์ อ่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจริงชื่อวลัยพองนะคะ ชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะ
เอเมนอายุเท่าไหร่ชมพู่
จะเข้าสามสิบแล้วค่ะ
จะเข้าสามสิบแต่งอะ มาโบสถ์นี้ นานหรือยังเนี่ย
ไม่นานค่ะอาจารย์
ประมาณประมาณ
ประมาณ ตั้งแต่เดือนเจ็ด
เดือนเจ็ดก็ประมาณสี่ห้าเดือน
จะประมาณนั้น
เชื่อพระเจ้านานหรือยัง
ก็นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ เป็นศาสนาคริสต์แล้วค่ะ
เป็นศาสนาคริสต์นานแล้ว ก็มาที่โบสถ์วันนั้นใครพามา
วันนั้นพี่สาวแนะนำมาค่ะ
พี่สาวแนะนำมาอุ้ยพี่สาวไม่น่าเชื่อจะแนะนำน้องมาโบสถ์ พี่สาวไม่มีเวลาเลยแนะนำน้องมาโบสถ์ มาให้อธิษฐานเผื่อเรื่องอะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เรื่องอยากได้ลูกเนี่ยค่ะอาจารย์
อยากได้ลูกแต่งงานมาแล้วประมาณกี่เดือนนะ
ค่ะ แต่งงานมาแล้วตั้งแต่มีนาค่ะ
ก็เลยยังยังไม่มีท้อง
ค่ะ
ยังไม่มีน้อง วันนั้นมาอธิษฐานเผื่อก็ไม่มีอะไรนะเหตุการณ์ปกติก็อธิษฐานอวยพรธรรมดา
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่ามาอธิษฐานเดือนไหน
เดือนเจ็ด
อธิษฐานเดือนเจ็ด
ค่ะ
เดือนกรกฎาคมจำแม่นจังเลย
แม่นค่ะอาจารย์
<laughs> แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็ตอนนี้ก็ท้องแล้วอะค่ะ
ได้กี่เดือน
เดือนกว่าแล้วค่ะ
ท้องในเดือนกว่าแล้วตบมือถอยเกียรติแด่พระเจ้าหน่อย พอมาอธิษฐานเดือนเจ็ดเดือนแปดอันนี้เดือนเก้าเดือนสิบสิบสิบเอ็ดแสดงว่ากลับไปสองเดือนตั้งท้อง อาเมนแต่งงานมาแล้วเจ็ดเดือนไม่ท้องแต่เมื่อมารับการอธิษฐานเผื่อพระเจ้าทำได้อาเมน ขอบคุณพระเจ้าไหม
ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เอเมนเอเมนเอเมนขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำพยานนี้